สวัสดีครับ ทำกินเองนะครับ วันนี้แอดมินมีวิธีการทำแกงอ่อมไก่ง่ายๆมาฝากนะครับ สูตรนี้รสนัวเข้มหอมปลามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สะโพกไก่นะครับ สับไว้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เครื่องในไก่ล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ บั้งกึ่นด้วยนะครับ มะเขือนะครับ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ถั่วฝักยาวหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวคั่วครับผม กะหล่ำปีนะครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ใบแมงลักครับผม ผักชีลาว ต้นหอมท่อนนะครับ ผงปรุงรสครับผม น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ เกลือป่นเล็กน้อยครับผม ใบมะกรูดฉีก ตะไคร้หั่นท่อนนะครับ หอมแดง พริกจินดาแดงนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับ พริกแห้งเล็กครับผม แล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ส่วนผสมมีเท่านี้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะทำเครื่องกันก่อนนะครับ โดยการเอาพริกกับเกลือลงไปโขลกให้แหลกก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยครับ พริกจินดาแดงนะครับ โขลกจนแหลกนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่หอมแดงลงไปโขลกต่อนะครับ แอดมินจะโขลกแค่พอแหลกนะครับ ถ้าใครชอบละเอียดก็สามารถโขลกจนละเอียดได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้เครื่องแกงแล้วนะครับ เป็นเครื่องแกงอ่อมนะครับ นำไปคั่วนะครับ ลงในหม้อนะครับ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ คั่วจนหอมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่เนื้อไก่ที่เป็นสะโพกลงไปได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ส่วนอื่นๆก็ได้นะครับ คั่วจนหอมนะครับ เริ่มสุกนะครับ หลังจากนั้นจะตามด้วยเครื่องในไก่นะครับ นี่นะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนมีกลิ่นหอมเริ่มสุกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดฉีกบางส่วนนะครับ จะช่วยให้มีกลิ่นหอมนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ เอาลงไปรวนกับเนื้อไก่แล้วก็เครื่องในไก่นะครับ รวนจนสุกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ น้ำปลาครับ มะเขือครับผมใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงแล้วนะครับตอนนี้ ถั่วฝักยาวครับ กะหล่ำปีครับ เติมน้ำลงไปได้นะครับ น้ำเนี่ยแอดมินจะเอาไปล้างกับครกที่เราโขลกเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั้งจนทุกอย่างสุกตามชอบนะครับ ใครชอบเปื่อยตั้งให้เปื่อยเลยนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ใบมะกรูดส่วนที่เหลือนะครับลงไปเพิ่มความหอมและสีสันนะครับ ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักตามไปได้เลยครับ ต้นหอมหั่นท่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะปิดฝาไว้แล้วก็อ่อมไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าใครอยากได้เปื่อยขนาดไหนนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ เสร็จแล้วก่อนทานก็จะโรยข้าวคั่วให้หอมนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอ่อมในแบบของทำกินเองนะครับส่วนผสมต่างๆเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ